โคเด็กอาจจะตกงานนะผมเป็นเพราะแบบนี้ครับตอนนี้ Ophelia ของเราเกิดยิ่งกว่า หนึ่งทีแล้ว slow ผมไล่ในหาวล่วงแบบ ฟักเป็นดักแด้ได้ผมนี่ครับ skill ผมต้องชื่นชมอ่ะเล่นดีเกินเนี่ยครับผมแล้วเราช่วยตีช่วยทำ damage ตีแซนเบดมาเลยครับผม1-1กับ carry ต้องหนีอ่ะดูดิอ่ะก็ดูดิครับผม carry หนีเข้าป่า หนีแต่ต้นเกมถึงตอนนี้ผมก็ยังหนีอยู่นะ
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมก็รับสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทางบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมช่วงนี้ชี้แนะด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับสเก็ตข่าวนะกับผมสเก็ตเงินกับต้นสเก็ตทองนะผมวันนี้
The forests are my sanctuary.
<laughs> คันที่ผ่านแล้วมาถึงก็คันนะวันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่ โอ้เห็นแล้วก็ตะลึงตึงโป๊ะเลยนะครับผม มันเป็นตัวที่ ในสากลโลกนี้ไม่คิดว่าจะมีใครนำหยิบและมานำมาเล่นเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการเอามา cast ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่
Fortify for now.
มึงต้องอ่อนแอมากครับผมตัวนี้ฮะ
เฮ้ยมันกูมีเทคนิคการเล่นอยู่เล่นยังไงก็เกิดเออ
จำไว้เลยครับผมเล่นยังไงก็เกิดนะฮะหมายถึงเกิดบ่อนะผมเกิดบ่อรอบนึงก่อนแล้วก็อีกรอบนึงก็คือ เกิดเกมหน้านะครับผมเกิดบ่อเกมหน้านะผมเกมละรอบพอแล้วก็กดคอนนะ
อ๋อมันก็ไม่
<laughs> เนี่ยหลอก คุณผู้ชมครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอในสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องตะลึงแน่นอนเพราะว่า การเล่นตัวนี้แบบโซโล่ครับผมแล้วก็จะต้องเกิดด้วยนะคือมันเกิดได้ทุกเกมจริงหลังที่เรา cast กันมาก่อนอันนี้ครับแต่เกมนั้นมันตึงเกินไปครับผมเราก็เลยไม่ได้เอามานะเพราะมันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมแต่เราชนะนะ เนี่ยเก็บไปอีกหนึ่งนะเนี่ยก็ดูว่าจำมันนำไปใช้ดีครับผมวันนี้ เรามาโซโล่ครับผมคือไม่ได้ solo lane นะผมแต่ว่ามาโซโล่คือกดคนเดียว เราจะทำให้ชมเลยว่าเฮ้ยแม่งเล่นได้นะเฮ้ยทำยังไงวะ คุณจะบอกเฮ้ยมันจริงเหรอวะ คุณจะบอกปิดแบบ
โอ้อะไรจะขนาดนั้น
คุณจะผมว่า อุ้ยเจ็บ
To do is wait.
เอาครับผมวันนี้อารูน่าของเรานะครับมาเจอกับทางด้านของ Ophelia อย่างเรา support 1-1กับ support แม่ แต่ว่าแม็กบัสก็ดูแบบ
One of your structures is under attack.
ดูประคบประหงมเราได้นะพูดถึงอะนี่เราเป็น carry นะคุณผู้ชมลืมบอก <laughs> คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ว่ามันโหดขนาดไหนเนี่ยผมล็อกหนึ่งทีแล้ว slow ผมไล่ในหาวล่วงแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะฮะเห็นไหมคุณผู้ชมมันโหดนะทำเล่นไป งงเลยนะฮะตายได้ยังไงครับ แต่ก่อนที่จะงงครับผมเรามาดูเรื่องของ skill กันดีกว่าเอ้ยขออภัยฮีโร่ดีกว่าแล้วล็อกขาหนึ่งที slow ครับผมแล้วช็อตหนึ่งทีผมทางด้านอารูน่าจะพยายามเดินเข้าป้อมแล้วมีการโถมคาป้อมหมดแล้วเนี่ยผมเอา creep ช่วยกันตีช่วยทำ damage ล้วงไปในช็อตนี้ผมคาปากอะไรเดียวเชียวไปไหนล่ะครับ
Killer.
โอ้โหมันฆ่า creep เราต้น
นายทิ้ง
โอ้โห วันนี้เอาทุกอย่างจริงเอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอยากจะได้อยากจะโดนเหรอเพื่อนฮะ skill 2ลดเลือดหนักมากกว่า Thunder ulti ฮะ นี่ครับ
Are my sanctuary.
คือ เดี๋ยวหาว่าไม่แบบพูดเล่นหรือเปล่าโอฟิเลีย
The less said,
มันเกิดจัดๆในเกมที่แล้ว 21 kill นะครับผม
เฮ้ยเรามันคนจริงเรามันของจริงก็บอกว่าเวฟนี้มาคนเดียวนะแม็กมัดไม่ได้มากับเรานะไม่มีใครมากับเราเลย
ใช่นี่คือทำให้ดูเลยว่าเล่นได้จริงเกมที่แล้วเรากลับไปดูสกอร์ได้ผมไม่ใช่ตัวนี้ฮะ บอกมันจะดูยังไงคือเราเล่นแต่ว่าเกมนั้น
I will refortify for now.
มันชั่วโมงนึงคุณผู้ชมมันก็เลยนานเกินไปนะครับผมและวันนี้เราจะมาทำให้ดูอี กรอบนึงว่า
The less said, the better.
เฮ้ยไม่ว่าจะเกมไหนมันก็เกิดได้ครับผมแล้วเกมนี้หวังว่าจะเป็นเกมที่อีกเกมหนึ่งที่มีคุณภาพนะ เราดูฮีโร่ครับผมเกมนี้ผมก็นำโดยทางด้านของ
We will see.
โอฟิเลียนะผมคนเดียวก็พอนะคนอื่นไม่จำเป็นนะรอเล่นนะผมรอเล่นนะมันกูเก่งไปครับผม
Forests are my sanctuary.
ก็มีโอฟิเลียนะผม มีทางด้านของทันเดอร์บิงเกอร์
I will be done with you soon.
แม็กมัสครับผมฟินพิทวูดและแบล็กสมิธครับผมแบล็กสมิธ
Sick 'em.
ก็ฮีโร่ก็ stun เยอะนะครับผม ก็มีทันเดอร์ด้วยเนาะ
We will see. Do not fear the inevitable.
ที่คอยจะ ทำ damage จากเวทครับ ผม
The less said.
แล้วก็มีฟินเป็น carry ครับผมที่ตายไปนะ
Sick 'em.
ส่วนอีกทีมหนึ่งครับผมมีไนท์ฮาวเป็น carry ผมทางด้านของ
Forests are my sanctuary.
แซนเวด carry ผมมีอารูน่าครับผมกันเลดเป็นตัวแก๊งๆแล้วก็มีโมนาดเป็น support นะครับผม ก็
We will see.
ค่อยๆ
Do not fear the inevitable.
ฟาร์มไปครับ นี่คือ คิดดูดิอะถ้าเป็นเลนปกติถ้าอยากได้
I will refortify for now.
creep คุณต้องไปเลนล่างนะผมเพราะว่า creep มันใกล้เลนล่างมากกว่านะแต่เรามาให้ดู
All I have to do is wait.
เลนบนอะ
Stay on the prey.
เลนยากเล่นได้ไหม
เออมาเล่นไกลเลยครับเราอย่างนี้อยู่แล้วแต่มาเล่นเล่นไปตัวนี้ไปเลนล่างก็ง่ายไปมั้งใช่ไหม
ใช่ เลนล่างสำคัญขนาดไหนผมเลนล่างมันใกล้ป้อมใกล้ป่าเราคือเราเป็นตัวที่ต้องใช้
We will see.
creep ป่าจำนวนมากครับแต่ว่าจะบอกว่าเราไม่ได้อัพมาเราอัพแค่หนึ่งใช้แค่หนึ่งครับผมพอแล้วฮะ
ใช่ครับผมเทคนิคการเล่นก็เล่นไม่ยากเลยคุมหลายตัวมันลำบากผม
ก็วิธีการก็กด control ครับผมคุมไว้แล้วก็กดเลขหนึ่งครับผม control แล้วกดเลขสองฮะเวลาเรากด control แล้วเราเหมือนกับเป็นการ เลือก unit นั้นๆนะผม
All I have to do is wait.
เลขหนึ่งก็ตัวนี้เลขสองก็ตัวนี้อะไรแบบนี้ฮะ และป้อมได้แล้ว เฮ้ย
We will see.
ล่าอีกสักหน่อยไหมล่ะอีกสักตัวหนึ่งดีกว่า ไหม
The Legion have destroyed a Hellborn
นายฮาบอกหมดพื้นที่ใน
All I have to
tower.
การยืนนะผมตอนนี้สิ้นแรงขัดขืนก็เลยเชียวๆครับผมตอนนี้
do is wait. I will be done with you soon.
เราแม็กมัด เสียบตรงนี้ไปก่อนครับโอ้โห ไม่กลัวไม่มีแบบ stun นะ
The less said,
เห็น creep ไม่ได้ครับผมตรง นี้
Do not fear the inevitable.
มาครับดูเรื่องของฮีโร่ไปแล้วเอ้ยขออภัยฮีโร่ไปแล้วครับผมดู skill ดีกว่า อยากเล่นเป็นแล้วเด้
I will be done with you soon.
อุ้ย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 นี่ครับผม
All I have to do is wait.
จะทำอะไรเพื่อน นี่ไงล็อกไปหนึ่งทีผมแล้วก็กด skill 2ผมแล้วตีหนึ่งทีครับผมแล้วเก็บทางด้านกันเลดไปได้ก่อนหนึ่งตัวครับแล้วก็ โอ้โหยังไงครับผมเดินมากับทางด้านของไนท์ฮาวผมยืนด้วยกัน
All I have to do is
ลองได้นะไนท์ฮาวเอาจริงเปล่าคิดดีๆนะเราไม่ได้มาเฟสแต่เรามาเยอะนะครับ creep กูไปแล้วเหลือ คนเดียวแล้วครับผมตอนนี้
Forests are my sanctuary.
และทันเดอร์ผมมาเติมมาผมเสริมเติมแต่งช็อตนี้ผมพร้อมกับกด skill 2ไอ้ skill 1ไว้ฮะ
All I have to do is wait.
โห skill slow ไว้ก่อนนะผม
Done with you soon.
มาดูเรื่องของ skill ดีกว่าอยากเล่นแล้วดิเล่นยังไงวะตัวนี้งงเลย
Fight here.
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ
skill หนึ่งครับผมเอาเป็นว่าคร่าวๆก่อนนะครับ slow ครับผม skill สองลดเลือดใช่
เดี๋ยวจัดให้
skill สามเลือก creep ครับผมเขาเรียกว่าเป็นเอา creep มาเป็นพวกฮะ ulti ก็เป็นการ heal นะครับผมประมาณนี้ครับผมนี่ฮะ skill หนึ่ง slow ครับผมประมาณนี้ก่อนคร่าวๆเดี๋ยวให้ต้นลง detail อีกทีนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมึงจะเข้าป่าฝ่าดงนี้ไม่ได้นะครับผมต้นแหวกละเมาะ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเว้ย
Have to do is wait.
โอ้โห อดเลยครับผม
I will refortify for now.
โอ้โห
ไม่ทันแล้วเขาวาร์ปแล้วนะ
ต้นละเมาะไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเว้ย
My sanctuary.
มันจะหลบป่าออกไปได้ยังไงครับผม
The inevitable.
แซนเวดฮะ อ่ะ skill หน่อยต้นหน่อยนึงหน่อยนึง
โอเคก็สำหรับ skill 1ก็เป็น skill slow นะผม skill นี้ก็ทำ
ครับผม
damage อีกทีมหนึ่งแรงขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ skill 2เป็นการส่งเพื่อนกลับบ้านนะทำ damage ใส่ทีมได้ด้วยนะ skill 3ก็จับ creep นะครับผมส่วน ulti ก็เป็น
อย่างเช่นตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ skill 2ครับกดแล้วกดเลยผมกดแล้วต้องตายนะผมใครจะรอดแล้วผมแซนเวดอ้าวยังไม่รู้พิษสงดิ skill หนึ่งไปก่อนนะผมตอนนี้ฮะ นี่ครับเราก็ล็อก creep มาช่วยทำ damage ครับต้นเกม creep จะตีแรงแบบมหาศาลนะคุณผู้ชมดูครับผม creep จะเก่งมากๆครับตรงนี้ครับ โอ้โหแล้ว skill 2อ่ะแบบไม่เฮ้ยเหมือนแบบเฮ้ยเบาๆนะโอฟิเลีย320 damage นะครับ เอาดิเอาเขาดิเอา มันแรงจริงๆนะ นี่ครับยังไงครับผมเดินขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับผม แม่
I will refortify for now. Are you afraid of
ทางด้านของ Ophelia ผมจำเป็นต้องเป็นฮีโร่ที่มี creep นะผมจะสักตัวหนึ่งอะเนี่ย skill 3มันล็อก creep ได้นะ
ใช่ครับผมก็นี่ ulti heal ทั้ง map แล้วก็มาดูกันหน่อยนะสำหรับการเล่นในเกมนี้นะเราจะลง
ใช่
skill 3มันไว้ก่อน up ไป1นะเพื่อที่จะจับ creep ส่วนที่เหลือจะมาลง2แล้วก็1ตามนะ2นำ
2นำ1ตามผมดูความแรงนะมันแรงจริงๆครับผม320 damage เว้ยนี่ต้นเกมครับผมดูอย่างตัวเราอะคือเกือบครึ่งหลอดนะฮะ แล้วดูผมนี่ครับ skill creep ไปหนึ่งทีผมเอา creep มาไล่หลังครับตรงนี้ เกานี่ครับผมยังไงครับแล้วทันเดอร์มาแล้วแล้วเราขอ skill หนึ่งขอ skill หน่อยหนึ่งทีไม่ถึงผมเอา creep ไล่ตีครับผมตอนนี้ตัวจริงยังไม่มาครับแต่ว่าอารูน่าปากระบองมาแต่ว่าหลบได้ครับช็อตนี้ฮะ โอ้โหนี่ครับผมเนี่ยแค่ creep ยังกดดันหนักขนาดนี้แล้ว hook มาโอ้โหโดนด้วยแล้วโดนทุบหน้าไปหนึ่งทีแม็กปัดบอกขอช่วยกูด้วยแล้วแม็กปัดบอกกูหย่มเลยแล้วกันนะช็อตนี้แล้วมาครับผมไนฮาวพยายามจะมาช่วยเราแต่นี่ผมกดลดเลือดใส่ไนฮาวและฮิวหมด ไปแล้วผมตอนนี้โอ้โห แบ็กสมิธกดแฮตทริกครับผมช็อตนี้ เอ้ยเอาเฮ้ย
เดี๋ยวเราโชว์ไปทีหนึ่ง
11 ตัวที่มีส่วนร่วมครับผมผู้ชมฮะภายใน 11 นาทีครับผม หลายคนบอกว่าแนะนำคลิปหน่อยได้ไหม
ตัวนี้ก็เป็นออร่าตีตัวตีไกลจะตีแรงขึ้น 10% นะสามารถล็อกขาศัตรู
ใช่ครับผมเขาชื่อเขาคือ Skeleton นี่ครับผมตัวนี้ก็ชื่อ White Hunter เหมือนคนเมาแล้วเขาบอกครับอันนี้ยังไม่เมานะผมไม่ได้กินนะผม คือมันชื่อ Skeleton กับไวโซนะครับผมตัวนี้ ผมเพิ่งเจ็บคอจากการพากมานะขออภัยนะผมอาจจะมีเสียงที่แหบนิดนึงนะ กำลังเดือดครับผมก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการแข่งขันนะใครที่อยากจะแข่งขันก็ หาไก่ไว้รอเลยนะครับผมคนละขันดิป้าเป็นไงล่ะ
One of your structures is under attack.
เล่นคนเดียว
เกมนี้อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะเพราะว่าคุยกับคนในทีมด้วยแล้วก็ไม่ได้คุยกับ <laughs> อเล็กซ์นิดน้อยนิดนึงเพราะว่าคุมหลายตัวด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับผมก็ในทีมครับผมก็ต้องสำคัญนะการสื่อสารที่คนไม่รู้จักคนที่ไม่รู้ใจเลยครับผมแต่จะเล่นให้ดมเล่นให้ชมไงว่าเฮ้ยเล่นได้นะ ไปแบกได้เลยนะจริงๆนะ ต้นเกมทำได้ดีครับผมก็จะส่งผลในระยะยาวครับผมให้ carry นั้นเล่นง่ายครับผม โหดจริงๆคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะผมดูมาแล้วนะครับผมมันต่อกรกับ carry ได้ต้น ในส่วนของท้ายเกม ก็ได้ระดับกลางๆครับและนี่ผมโดนฮุกเข้ามาหนึ่งทีผมแล้วก็โอ้โหเพื่อนกดฮิวไม่ทันจริงครับผมช็อตนี้และมาครับผมช็อตหนึ่งทีแล้วทุบหนึ่งทีทางด้านของการเล็ดฮะแล้วทันเดอร์หันกลับไปผ่าหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหไม่ทันจริงๆครับผม มีการห่อไข่เกิดขึ้นนะตรงนี้ ต้องใจเย็นนะผมเพราะว่า skill 2ของเราครับผม damage มันปะล่ำปะเหลือครับผมบอกจริงๆฮะ เหลือเฟือจริงๆครับผม เราออกมาเป็น heal กับ Energizer ครับผมนี่คือ สาย sup ที่แท้จริง
ก็เดี๋ยวจะมาเป็น semi carry แล้วกันเกมนี้ต้นเกมอาจจะ for ทีมนิดนึงแล้ว late game เราจะมาแบก งงแบกทีมยังไง
ใช่
งงต่อไป
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูก่อนให้ดูต่อให้ดูไปเรื่อยๆดีกว่า
ผู้ชมบอกกูก็งงอ้าว เอางี้ดีกว่ากูรู้อยู่
One of your structures is under attack.
<laughs> น่าจะคล้ายๆเกมที่แล้วครับผมแล้วมาแล้วช็อตนี้ผม warp ไปหนึ่งช็อตนะทางด้านของไนท์เฮาถึงขั้นถอยทัพกลับไปก่อนนะผมตอนนี้ ไม่เลือกที่จะปะทะกับเรานะผมไนท์เฮายังกลัวเราอะครับผมไนท์เฮาบอกกูไม่กลัวกูกลัวป้อมครับผมตอนนี้ไม่กลัวเลยครับผมนี้ แม่เรามาเยอะครับผมความจริงนะ และ creep เราก็จะ คุมยากนิดนึงครับผมแต่ว่าถ้าคุมเป็นอะ คือเหมือนมีฮีโร่2ตัวต้นเกมอะแล้วแซนเวดลงช็อตนี้ผมจะทุบไปที่เลนกลางแบ็คบัสเสียบไปหนึ่งจังหวะผมแล้ว warp ไม่ได้แล้วเนื่องจาก warp cooldown ตอนนี้ทางด้านของฟินโดนปากระบองไปหนึ่งช็อตฮะ และกำลังจะโดนแบบหนักมากแบ็คบัสเตรียมจะวิ่งหนีแล้วโดนทุบหน้าสั่นไปฮะ
We will see.
ดันสวนคืนบ้างครับผมวันนี้ โอ้โห
โอ้กลายเป็นโดนหนักเลยว่ะ
เอาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเกมนี้จะเป็น item เซต item ที่ทุกคนสามารถเล่นได้ด้วยละกันจะไม่ออกอะไรแบบแปลกๆอย่างพวก puzzle box อะไรพวกนี้มันจะเล่นยากไปหน่อย
ใช่ครับผม Puzzle Box ถามว่ามันโหดไหมโหดมากนะมันมีตัวที่แบบ สมมุติว่าตัวหนึ่งตายอ่ะ จะโดน damage ตัวคนที่ฆ่าคือโดน damage เลยแล้วนี่อะไรเนี่ยไม่ได้แขกไม่ได้รับเชิญเหรอเอาได้นะบอกได้นะอันนี้ฮุกแมนเหรอฮุกแมนก็โดน creep ไปเด็ด creep ทุบไปเด็ดแล้ว skill 2ผมรู้รวบเป็นรวบยังไงโดนรวบขารวบแขนนะเรียบร้อยผมวันนี้ฟินเก็บไปได้ฮะ
Sweet, sweet revenge.
แม่
One of your structures is under attack.
อยากจะลองเห็นการปะทะไงแล้วแบบว่า วัยรุ่นมันเลือดร้อนที่ผมตอนนี้ครับเลือดร้อนจริงๆนะ เอาจังวะ แล้วดูครับผมโมนาดโดนจับแล้วครับผมตอนนี้แม่แมลงปีกแข็งครับผมขอดูนะครับผมคนนี่มันผีเสื้อหรือแมงดาขอสักทีนี่ไงหูแล้วห่อไข่ทานนะผมตอนนี้แต่ว่ายืนแบบนี้ผมไม่อาจจะฟักเป็นดักแด้ได้ผมนี่ครับ skill 2ใส่หน้าไปครับ คือมันโหดกับโคเด็กอะ โคเด็กมันต้องมีระยะแบบประมาณเสี้ยววินาทีจากการที่เรากระพริบตาแล้วลำแสงมิตรภาพไทยลาวของเราเดินทางด้วยความเร็ว4องศาลิปดาเหนือทำมุมเตต้านะผม
อะไรจะเป๊ะขนาด
ผมก็พูดมั่วไปเรื่อยๆ <laughs> คือมันประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันต้องเดินทางอะแต่ว่า skill 2เราคือกดปุ๊บตายปั๊บ
One of your structures is under attack.
แล้วดูการกดดันหนักครับผมวันนี้กดดันหนักๆครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ค่อยๆล็อก creep ไปครับผมตอนนี้อารูน่าพยายามจะเคลียร์ creep นะตอนนี้ แม่ เห็น creep ไม่ได้ครับผมเห็น creep ไม่ได้
One of your structures is under attack.
โอ้ยแม็กมาซื้อวอร์ดฟ้าให้เรา5อันเลยนี่หว่าโอ้โหถือว่าใจมาก
อารูน่า โอ้โห ร้องไห้แล้วครับผมตอนนี้ครับร้องไห้ครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมตอนนี้ครับ โอ้โหเป็น support นะครับผมตอนนี้แล้วมีการเสียบจากแบ็คบัสผมแล้วก็เอา creep ตามไปย้ำครับผมจะตอกย้ำแล้วทางด้านของทันเดอร์ผมพาล้านไปช็อตนี้แล้วก็ skill 2ช่วยเพื่อนนะผมตอนนี้ทำ damage ลุมทางด้านโมนาดแล้วก็เก็บไปได้โดย creep นะตอนนี้ครับ
Domination! The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ้าวแล้วในครับเปิดตัวเปิดใจมาโดนแบ็คบัสเสียบไปหนึ่งทีครับผมแล้วเราก็ต้องหันกลับไปครับผมการมาครั้งนี้ของเราครับ
Massacre!
โอ้โหปักวอร์ดในป้อมแม่งเลยครับไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว มึงบ้าไปแล้วต้น
เดี๋ยวแทงไว้เลยครับเอาคีบแทงแล้วก็ฮิวเลยฮะ
One of your structures is under attack.
กดดันแบบจัดจ้านนะตอนนี้ผมยังไม่ตายครับผม
วอร์ดฟ้าบนบ้านไว้เลยนะฮะปักซ้ายขวาไว้ นะกันเนี่ย
The Legion have destroyed a
ก็มาดิครับบอกว่า
ขึ้นบาร์แหลกเลยฮะ16 นาทีฮะไม่ต้องรอช้า
Hellborn tower.
<laughs> รีบครับผมรีบเพราะภารกิจเยอะครับผมตอนนี้
One of your structures is under attack.
เมียน้อยตาม ผมของต้นนะ แม่ตอนนี้ผมแบ็คมัดครับโอ้โห ไม่ทันจริงผมแล้วแซนเบดเปิดตีมาขนาดนี้ผมวงแตกครับผมยิ่งกว่าตำรวจจับวงไพ่ตอนนี้ทหารกับตีนั่นของแซนเบดเก็บแซนเบดไปก่อนแล้วโอ้โหแล้ว
Serial killer.
นี่ไงเก็บไปก่อนไหมยังไงโอ้แซนเบดมึงรอดด้วยนะครับคุณผู้ชมว่าช็อตนี้ แบ็คมิบอกตีฟรีเลยรอ skill ulti cooldown ก่อนเถอะ
Double serving.
ulti เรา skill 2ครับผม แม่ หลายคนงงนะว่าเอ้ย
A lot. Smacking good.
ulti skill 2คืออะไรครับผม
A Hellborn barracks has been destroyed.
ulti ของเรา คือ heal นะแต่ว่า
One of your structures is under attack.
skill 2คือ โคตร ulti ของเราอีกทีนึงครับผม คือขาดไม่ได้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เลย แล้วแซนเวดอยากจะลองกับแซนเวดเหรอ อยากจะลองเหรอครับฟินเนี่ยนี่ไง
Champion of Newer.
โอ้โห คือมันเกินไปว่ะต้น
Genocide.
โอ้เนี่ยผมกดเลือดให้เพื่อนด้วยนะ และเอา barrack ต่อผมทางแรก คือภายในระยะเวลาแค่17 นาทีนะและวิ่งมาแล้วผมตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้พักหายใจหายคอเลยครับผม โอ้เรียกได้ว่าข้าวมันไก่ที่กินไปเมื่อกี้นี่ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมอีกนิดนึงน่าจะเลยปากแล้ว
<laughs> กินอิ่มมาแคสกันต่อเลยอะ
เออดิโอ้โห น่าจะขึ้นสมองครับผมไม่น่ามีโอกาสออกปากครับผมเนื่องจากว่าลมมันแรงครับผมข้างล่างออกมากระจุยกระจายครับผมโอ้โห <laughs> โคตรเดือด นี่เป็น item ที่เล่นได้ทุกคนนะผมก็ item กันชิ้นสักชิ้นหนึ่ง
เกมนี้มีไนท์ฮาวใช่ไหมมีแซนเวดด้วยมีกันเล็ดด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าโมนาดอีกก็ถือว่านูโซนี่ตอบโจทย์นะแต่ถ้าอีกทีเป็นตัวที่ไม่ใช่
Null Stone ก็ได้
skill แบบล็อกเป้าอะไรเป็น AOE อย่างนี้ก็ขึ้นมาเป็นอาจจะเป็น barrier ก็ได้เป็นเวทเยอะๆเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นเกาะน้ำแข็งก็โอเคอยู่โอเคมา skill 3เอาไว้1นะอย่างที่เห็นแต่มือลั่นไปกดไว้2นะก็มีผลเท่ากันเพราะว่าอัพ skill 2เอาไว้2ก็จับ creep ได้ตัวเดียวแต่แค่ได้เลือดเพิ่มแล้วก็วิ่งเร็วนะ
ส่วน เราจะมาลงที่ไหนก็มาลงที่ skill บวกนะผมลงไปเลยครับ ให้เยอะที่สุดครับผมเท่า
One of your structures is under attack.
ที่ลงได้นะ แล้วก็ item ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะผม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
การเล่นก็จะเป็นการที่ slow ให้เพื่อนนะผมแล้วก็เอา creep ช่วยทำ damage ไปเรื่อยๆรวมถึงเป็นการที่รอ skill 2นะผมยิ่งกว่าโคเด็กนะฮะโคเด็กตกงานก็งานนี้แหละครับผมตอนนี้ผมแล้วก็เข้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ครับผมโคเด็กตกงานก็งานนี้ก็ดูดิครับผมนี่ครับกดลดเลือดหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหมึง tap ออกไปได้แล้วก็นี่ผมไม่รอดอยู่ดีครับทางด้านของแบ็คสมิธเก็บไปแล้วตอนนี้ถึงคิวเราแล้วโอ้โหโดนหนักหน่วงแล้วเนี่ยผมเดินฝ่าดงต้นไม้มาครับเลี้ยวหลบเลี้ยวจูครับผมรู้จักการจุกไหมครับผมจุกคิงอ่ะก็มาดิครับลองให้เลยครับผมมาดิครับผม ulti เราก็มีนะตอนนี้ ulti skill 2เราผมนี่ครับลดเลือดไปโอ้โหแล้วเขาหันกลับมาสวนทันครับตอนนี้ต้องจุกบ้านครับผมแล้วก็ไม่เหลือครับ ตายเลย
ต้องเลือดเยอะขนาดไหนถึงจะรอดฮะเนี่ยหรือว่าต้องหลบป่าไหนฮะไม่มีวา
<laughs> เดินทางกันต่อไปนะผมที่เลนล่างครับตอนนี้จะเป็นการตอกย้ำและย้ำชัยชนะให้อีกทีมนึงรู้ว่า Ophelia ของเราครับผมมันของจริงครับโคเด็กอาจจะตกงานนะผมเป็นเพราะแบบนี้ครับตอนนี้ Ophelia ของเราเกิดยิ่งกว่า ลำแสงมิตรภาพไทยเราอาจ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
จะตกงานจริงว่ะต้น ถึงขั้นแบบขายไม่ออกเลยนะถ้าเห็นขนาดนี้ skill 2แม่ง300กว่า damage อะแล้วแบบเหมือนเลเวล1ก็มาแล้วอะ คือโคเด็กมาตั้งแต่แบบ เหมือนเปรียบเสมือนโคเด็กนะครับผมแต่ไม่ใช่โคเด็กนะแต่มันดีกว่าโคเด็กนะ Codex damage เท่าไหร่ต้นเลเวล5
800ฮะ
นี่300ผมก็ได้อยู่ อาจจะห่างแค่3เท่างั้นออกแม่ง2อันเลยครับผมไม่ตายก็ให้เลี้ยงไม่โตแล้วตอนนี้ อีกทีมออก barrier มานี่หนาวไส้เลยนะ แล้วเปิดไปแล้วผมแบ็คมาสครับผมเข้าไปล้วงถึงหลังป้อมโดยทางด้านของกันเล็ตครับผมพยายามจะฮุกมาแต่ว่าไม่โดนนะตอนนี้พยายามจะโซนหน้าป้อมไว้ก่อนนะผมนี่ป้อมเรานะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ ยึดเขียนชื่อไว้หมดแล้วตรงนี้ครับผม ขอกินแดนมาหน่อยครับและเลนล่างเหมือนจะมีการแลกกันเกิดขึ้นนะผมแต่ว่าเราไม่ยอมฮะ เราไม่ยอมผมขอไปแลกก่อนแล้วก็กลับไปครับผมตอนนี้ โอ้โหแล้วเพื่อนโดนว่ะเอายังไงดีช่วยไหมครับผมแบ็กสมิธครับ ไม่ไหวจะช่วยจริงๆครับผม แล้วนี่แซนเบดยังไงเนี่ยโอ้โหตัวปลอมครับผมตรงนี้ นี่ครับ เอากลับบ้านได้ลืมบอกครับผม skill 2เราสามารถกดใส่ creep ใส่ฮีโร่ ใส่ถ้าใส่ทีมจะเป็นการลดเลือดแต่ถ้าใส่ทีมเราผมจะเป็นการ warp กลับบ้านนะครับ
แล้วครับผมใส่ทีมเราก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะแต่ถ้าใส่ทีมนี่กลับ
4 วินะ ใช่ครับ โอ้โห creep กด regen ได้ปะวะไม่ต้องเก็บฮะ <laughs> ไปต่อที่เลนกลางดีกว่าผมก็เขาเรียกว่าการต้องตอกย้ำครับตอกย้ำฮะ
อัดบนเลยอัดป้อมนอกเลยรัวๆอย่ายื้อเลทนะฮะแซนเวจ
เอาเลยเหรอ
ในฮาวนี่ไม่ตลกนะถ้าเขาเกิด
มาต่อดีกว่าผมตอนนี้ครับ แหมหายจะเจอ มาแล้วโดนฮุกมาใกล้ๆกันหน่อย มาใกล้ๆกันหน่อยผมตอนนี้ครับ โอ้โห คีปยังมาประจำการช้าไปนิดนึงนะครับผม โมนาดเองก็กำลังจะล่วงผมแล้ว โดนฟินครับผมล่วงไปครับตอนนี้แล้วเราช่วยตีช่วยทำ damage ตีแซนเบดมาเลยครับผม1-1กับ carry ต้องหนีอ่ะดูดิอ่ะก็ดูดิครับผม carry หนีเข้าป่า หนีแต่ต้นเกมถึงตอนนี้ผมก็ยังหนีอยู่นะ เอาแล้วหมูดูไปไกลเลยทีนี้เอาหนักเลยครับผม โอ้โหไอเด็กแซนเอเนไจเซอร์ผมล่าครับแล้วก็ มัน warp ไปแล้วหรือเปล่าครับผม โอ้ ไม่ไหวจริงครับผมเกมนี้ครับ แซนเบดที่ถึงขั้นต้องหนีเราอะต้น ว่าเราไปขนาดไหนวะ
<laughs> ตีจนหนีอะ อ๋ออยู่นี่แยกล่างเขาอยู่ในรูนี้นะ
เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวตรงไหนมะนาวไม่ตรงไหนมะนาวลดราคาผมตอนนี้ครับผม แม่ มีการเปิดโหวตคอนว่ะแต่ว่าน่าจะยังสู้นะถ้าสมมติว่าไนท์ฮาว กับพนักของแซนเวดยังคงแบบ ยังพอมี item แบบนี้นะผม พอได้อยู่มั้งได้อยู่ทั้งเฮดมาแล้วครับผมแซนเวดอาจจะลองแบบขอสักหนึ่งไฟว่ะใครแพ้ก็แพ้มันเต็มที่ไปแล้วผมเกมนี้ฮะ
อ๋ออยู่นี่
โอ้โหมันยังไม่กลับเลยไม่ซื้อ warp มาส่งอ่ะ ใจร้ายจังเลยครับผม คนนี้นะ จิตใจเขี้ยวเข็นนะผมตอนนี้ เราจะเข็นขึ้นป้อมมาดีกว่ามาถึง4คนครับตอนนี้ครับฟินก็กำลังจะมาประกบครับผม มาแล้วครบทีมน่าจะเห็นการ fight แบบดุเดือดครับผมตอนเกมนี้
เล่นตัวเดียวฮะไม่ยากเท่าไหร่นะก็ดีกว่า3ตัวนะฮะเพราะถ้าคุม3ตัวพร้อมกับตัวเราด้วยมันจะเป็น4ไงใช่ไหม แล้วตัวนี้แหละแล้วก็ใช้ skill 2เป็นหลักนะ1เพื่อตัดจังหวะ slow
ประมาณนี้ครับส่วนคลิปก็เอาตัวเดียวพอ จะได้เล่นในทุกคนไงสำหรับแคทแมนนะผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีแรงครับผมก็แล้วก็มี skill ด้วยครับ ก็เอาแบบว่าค่อยๆอธิบายไปแล้วกันเผื่อใครยังไม่รู้ครับผม ส่วนคลิปนี้เราจะไม่อธิบายแบบลงรายละเอียดทุกตัวแล้วตอนนี้ไซเบตมาแยกร่างไปหนึ่งทีผมพร้อมกดชังกันเฮดครับเราก็เดินนี่ผมพยายามจะช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อน warp กลับบ้านไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับนี่ครับช่วยเหลือเพื่อนได้ด้วยฮะ โอ้โหอดทนไว้นิดเดียวผมหายฮะ แค่4วิเหมือนจะเยอะนะแต่มันไม่ค่อยเยอะเลยครับตอนนี้แล้ววิ่งมาแม็กมัดอีกแล้วผมแม็กมัดนี่ โอ้โหรอดยากจริงๆครับผม skill 2 cooldown เสร็จก็จริงแต่มันไม่ทันนะผม นี่เอาไปกดดันไปกดดัน ดักไว้2ฝั่งครับผม2ฝากฝั่งครับตอนนี้2ฝากฝั่งกันเลยทีเดียวเชียว
Are you afraid of me?
โมนานี่ทำอะไรครับผมห่อไข่ไว้ก่อนทันทีครับผมแม่ผัดไทยหรือเปล่าโอ้โห เอาดิ โอ้เขาต้องชื่นชมอ่ะเล่นดีเกินอ่ะครับผมโอ้โห ต้นมึงขอบคุณก่อนเหมือนมึงรับไปก่อนตอนนี้ มึงรับก่อนมึงรับไปเองก่อนตอน เดี๋ยวเขาเอาว่าชมคนอื่นด้วยคือเราต้องเก็บไว้คนเดียวหมดครับผมวันนี้งกฮะ
เดี๋ยวแผนการ combo ในฝันของเรานะฮะจะมีให้คุณผู้ชมตื่นเต้นกันเล่นๆนิดนึงนะโดย combo นี้เราจะใช้ skill 2ให้แบ็กสมิธนะเมื่อครบ4วิเขาจะวิ่งกลับบ้านใช่ warp กลับบ้านแล้วใช่ไหมและเขามีทาวาร์ปเขาจะมาบวกได้ซึ่งผมจะใส่ให้เขาไปเปิดหลังบ้านให้ฟินยิงบ้านแล้ว ให้เขาค่อย warp กลับมาตามมาอีกทีนึง
จะเดาอย่าเดาว้าว ในขนาดนั้นเลยเหรอวะได้ดิก็รอดูนะครับผม4วิเท่านั้นนะที่แบ็กสมิธจะไปเปิดหลังบ้านนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดท้ายขายของครับผมตอนนี้ครับใครมาก็ได้ตอนนี้ครับผมรับลูกค้าทุกรูปแบบฮะแต่ว่าจะกลับบ้านให้ตรงเวลานะผมคือ4วิกลับบ้านทันทีครับ พร้อมไหมตอนนี้พร้อมแบ็กสมิธบอกกูจะอยู่ถึงไหมเนี่ย โอ้แล้วแซนเบดครับผมไม่ได้เปิดเลยตอนนี้ละลายตัวปลอมไปก่อนแล้วแซนเบดเข้ามารูข้างด้านหลังครับตอนนี้ต้องถอยกลับไปก่อนนะผมยังไงเรายังทำ damage อยู่ครับผมค่อยๆตีค่อยๆตบค่อยๆตีโอ้แล้วทางด้านของแบ็กสมิธวิ่งหนีมาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนี่มันตัวที่มันอยู่นอกสายตามากเลยไม่ใครสนใจเราเลยฮะตีอีกหนึ่งทีเอาเข้าไปแล้วก็ skill 2เก็บไปอ่ะ คิว11ตัวยังไม่ใครสนใจอีกเฮ้ย โอ้โหนี่ครับทุบไปหนึ่งทีทางด้านของแม็กมัดครับโดนทุบหน้าสั่นนะ โอ้โห เอา combo ในฝันสักหน่อย ครับตอนนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ทันแล้วฮะเมื่อกี้ส่งฟินโดนก่อนแล้วก็เลยต้องส่งฟินกลับบ้านไง
พี่บอกกูลำบากเลยกูยังมาไม่ถึงเลยเห็นไหมเนี่ย
Said the better.
เป็น carry เองเลยฮะอย่างที่บอกนะเซมิออกคอนไฟฟ้า
คอนสายฟ้าผมก็คือต้องบอกก่อนว่าเกม set item นี้เล่นได้เกือบทุกเกมคือย้ำว่า90 98แล้วกันอ่ะเผื่อไว้ว่ามาไม่ถึงตรงนี้นะผมคอนสายฟ้าก็ทำให้เรานั้นมี damage ตีผมรวมถึงการฟาร์ม creep ได้ด้วย
Serial killer.
ดูดิ อ่ะ12ตาย1อ่ะคิดว่า เราแบบก็พอนะจริง
A Hellborn barracks has been destroyed.
assist 19นะครับผม ไม่ใช่ไม่มีนะครับผมไม่ใช่แบบไม่มี assist อะไรรอรัดอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะผม และแม็กมัดยมจังหวะนี้ผมโอ้โหแล้วพุ่งไปตรงนู้นนะผมบิงไปฮะไซเบสแล้วโดนอีกแล้วครับผมแล้วทางด้านของกันเลดครับแหมทำตัวทองมาแล้วไม่ยอมความว่าตรงนี้
Ultimate Warrior. Attack.
อยากจะรักบาแลกมากก็มาเอาไปดิครับผมตรงนี้กดดันหนักๆครับผม กดดันแบบถึงอกถึง
A Hellborn barracks has been destroyed.
เนื้อถึงตัวแล้วก็จบไปเลยครับผมโอ้เมื่อกี้ GPM น่าจะอยู่ที่ประมาณ600พอดีนะครับผมแต่ที่เราดูครั้งล่าสุดครับ
A Hellborn barracks has been destroyed.
เกมนี้ครับผมถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมตัวนอกกระแสแบบนี้13ตาย1 assist 19ครับผมผมบอกเลยนะผมว่าโคเด็กตกงานนะผมถ้ามี item ชิ้นนี้นะ คือมันไม่ใช่ item เนี่ยมันเป็น skill แบบนี้นะครับผมโกงมากๆอย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าใครไปลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเกมนี้
Victory!
ผมกับต้นนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะสูญสลายบ๊ายบาย
Legion wins!
โอ้โหเสียงแหบนะมึงอะ
<laughs> ภาคเยอะ